สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ ก็มา ว่ากันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของข่าวคราว ที่บุญรวีมานั่งจุมปุกอยู่ตรงนี้ เอาอะไรต่อมิอะไรมาสนทนาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน การเมืองกำลังคึกคักครับท่านผู้ชม เรียกว่ากำลังคึกคักครึกโครม ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยยังไงประยุทธ์จะลาออกไหมประยุทธ์จะยุบสภาไหมแต่อีกซีกหนึ่งคือซีกของธรรมนัส พรหมเผ่า ก็เป็นซีกที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเขาเดินหน้าครับเขาถือว่าเกมนี้เขาชนะแล้ว เขาชนะแล้วที่พรรคพลังประชารัฐเขาสามารถ ขับธรรมนัสและกลุ่มพรรคพวกสหายสส20กว่าคนออกไปได้ เพราะอยู่ไปก็ไล่บ่อยอยู่ไปก็ทำอะไรไม่ได้ ไปฟังพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดเขาไม่เอาประยุทธ์กันทั้งนั้น เมื่อเขาไม่เอาประยุทธ์ก็ต้องถอยมาก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะรัฐบาลนี้อยู่มาหลายปีแล้วถ้านับตั้งแต่ยึดอำนาจมาเมื่อปี 2557 จนบัดนี้จะครบ8ปีแล้ว พฤติกรรมของรัฐบาลชุดนี้คือบีบให้จนแล้วแจกกดให้โง่แล้วปกครอง ปล่อยให้ป่วยแล้วรักษาใช้ภาษีที่รีดมาสร้างบุญคุณ แล้วไอ้แบบนี้เขาเรียกกันว่าฆาตกรปล้นทำลายชาติหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีเป็นพระเอก เป็นพระเอกม้าขาวมาช่วยพี่น้องประชาชนเพราะบีบให้จนแล้วแจกพี่น้องประชาชนชอบแจกใช่ไหมล่ะ เราจะเดินหน้าหรือถอยหลัง คนที่มีความคิดอย่างพรรคการเมืองหลายพรรค ซึ่ง เขาบอกว่าเขาเป็นพรรคประชาธิปไตยสากลประชาธิปไตยเสรีก็ใช่เรายืนหยัดเพื่อต่อสู้ให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยสากลที่ทั่วโลกเขานิยมยกย่องกันเขาเชิดชูกันว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยก็ต้องเป็นประชาธิปไตยอำนาจต้องมาจากประชาชน ผมขอบคุณที่ธรรมนัสเข้าใจเรื่องนี้ เมื่อเข้าใจเรื่องนี้ตอนที่เขาอยู่ฝ่ายประยุทธ์ เขาก็เดินหน้าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของพรรครัฐบาลที่นำโดยนายประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อถอยออกมา เขาก็จะกลายเป็นเส้นเลือด กลายเป็นเส้นเลือดของอีกซีกหนึ่ง ซึ่งเวลานี้ลึกๆมีการพูดถึงการจัดรัฐบาลแล้วแต่มันยังไม่เป็นรัฐบาลจริงมันแค่รัฐบาลเงาเท่านั้นแหละครับ ซึ่งในต่างประเทศเขาก็มีกันอยู่รัฐบาลเงาก็คือกลุ่มฝ่ายค้านที่เขาคอยจะเป็นรัฐบาลในภายภาคหน้าเขาสมมุติเขาตีต่างว่าเป็นรัฐบาลเงาพอรัฐบาลจริงมันล้มรัฐบาลเงาก็เข้าไปสวม ฉะนั้นธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสก็เปรียบเสมือน ผู้จัดการรัฐบาลสมัยก่อนเหมือนกับเสนันเหมือนกับเสนาะเทียนทองเขาเคยจัดการรัฐบาลให้ประยุทธ์เป็นนายกมาแล้วทำไมล่ะครับเขาจะจัดการให้น้องอุ๊งอิ๊งเป็นนายกไม่ได้ ฉะนั้นเป็นความหวังของคนไทยที่จะมีหนุ่มสาวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างคุณอุ๊งอิ๊ง นี่เป็นเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น กำลังจะเกิดขึ้นจากความคิดหลายฝ่ายที่ออกมาเป็นพรายกระซิบให้ผมได้รู้ว่าธรรมนัสกำลังเตรียมที่จะเป็นรัฐบาลในภายภาคหน้าเขาเรียกว่ารัฐบาลเงาจะส่ง อุ๊งอิ๊งสู้กับประยุทธ์ไง ฉะนั้นถ้าดูพรรคการเมืองหลายพรรคแล้วเขายินดีสนับสนุนครับเพราะยังไงพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยโดยการนำของชลน่านศรีแก้วก็จะแลนสไลด์ พี่น้องประชาชนจะแห่แหนกันมาเลือกพรรคเพื่อไทยเขาว่ากันอย่างนั้นนะ เขาว่ากันอย่างนั้นผมไม่ใช่ลูกกระเป๋งของทักษิณ เขาว่ากันอย่างนั้นซึ่งจะแลนสไลด์จริงไม่จริงไม่รู้นะเขาว่างั้นเขาเตรียมจัดรัฐบาลเงาให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกจะสู้กับประยุทธ์และ ผมเองก็ต้องชักธงเชียร์เพราะมันอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน ผมทำพรรคการเมืองชื่อรวมใจไทย รวมใจไทยกำลังดำเนินการตามขั้นตอนของกกต.อยู่ครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามามีส่วนร่วมกอดคอกับกระผม กอดคอร่วมกันสู้เพื่อ ช่วยกันสร้างพรรคของประชาชนคือรวมใจไทย แต่เรายังเป็นรุ่นน้องครับยังเป็นรุ่นน้องยังคลานกระตอกกระแตะกระตอกกระแตะรอเกิดรอคลอดว่างั้นเถอะ แต่ธรรมนัสเขาฝันที่จะเป็นรัฐบาลตอนนี้เป็นรัฐบาลเงาไปก่อน ซึ่งจะรวมพลธรรมนัสทักษิณธนาธรสุดารัตน์เสรีพิสุทธิ์เพื่อจะหยุดประยุทธ์ให้ได้ เพื่อจะหยุดประยุทธ์ให้ได้ วันนี้หัวข้อคืออย่างนี้ว่ามันเป็นไปได้ไหมมันมีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าซีก พรรคการเมืองพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นธรรมนัสที่ไปทำพรรคการเมืองใหม่ซึ่งได้ข่าวว่าจะใช้ชื่อพรรค เศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจไทยซึ่งมีพลเอกวิทย์เทพหัสดินหรือเสน้อยพี่ใหญ่พี่ใหญ่แต่ชื่อน้อย เป็นหัวเรือใหญ่คือเป็นหัวหน้าพรรค พลเอกวิทย์เนี่ยเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐเป็นคนสนิทของลุงป้อม ฉะนั้นธรรมนัสมาอยู่กับพลเอกวิทย์แน่นอนถามว่าเขารู้อะไรกันไหมเขาก็รู้กันแต่เขาไม่พูด ประยุทธ์ก็รู้ ประยุทธ์ก็รู้ว่าพลเอกวิทย์สนิทสนมเป็นลูกน้องของพลเอกประวิตร และ คุณธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสก็เคยรับใช้เคยอยู่ติดสอยห้อยตามเป็นคนสนิทกันเขาก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นพรรคเศรษฐกิจใหม่เศรษฐกิจไทย ทีนี้เศรษฐกิจไทยก็มีคนตามมาไม่ใช่มี20คน30คนจะมีตามมาอีกครับตามมาอีกเพราะ ร้อยเอกธรรมนัสเขาเป็นคนใจถึงพึ่งได้ ฉะนั้นบ้านเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เราก็ตามดูกันใครจะอยู่ในซีกของพลเอกประยุทธ์ คนที่อยู่ในซีกของพลเอกประยุทธ์ก็มีภูมิใจไทยมีประชาธิปัตย์มีชาติไทยพัฒนาแต่ พรรค ของอุตตมะเขาก็ประกาศแล้วว่าไม่เอาประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายก แต่อนาคตผมก็ไม่รู้จะเป็นพรรคนกสองหัวหรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้ ก็ต้องตามดูกัน ทีนี้ พรรคที่ยืนเคียงข้างประชาธิปไตยแน่นอน ยืนข้างประชาธิปไตยเขาอยู่คนละซีกกับประยุทธ์คือพรรคของคุณธรรมนัสพรหมเผ่า และก็พรรคเพื่อไทยซึ่งนำโดยท่านผู้นำฝ่ายค้าน ก็คือชลน่านศรีแก้ว พรรคก้าวไกล ในอดีตก็มาจากพรรคอนาคตใหม่ผู้ให้กำเนิดก็คือนักประชาธิปไตยที่ชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และพรรคใหม่ไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุรพันธ์และ อีกพรรคหนึ่ง ซึ่งมาแรงครับนั่นก็คือเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเสรีพิสุทธิ์จะหยุดประยุทธ์ให้ได้ในคราวนี้ ฉะนั้น ยังไงประยุทธ์ก็ไปไม่พ้น ยังไงประยุทธ์ก็ต้องล้มกลางสภายังไงประยุทธ์ก็ต้องสะดุดขาตัวเองล้มลง เราก็มาตามดูกัน บ้านเมืองมันจะต้องเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะถ้าปล่อยไปอย่างนี้ มันไปไม่ถึงไหนหรอกครับ ทีนี้นักวิเคราะห์การเมืองอย่าง อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการเลือกตั้งให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวและให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย เรื่องลายหลุดมันเริ่มมาตั้งแต่ลายหลุดนะครับลายหลุดของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานหลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสพาพลังประชารัฐพ่ายศึกเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรและสงขลาเป็นคนของฝั่งร้อยเอกธรรมนัสที่เผยแพร่เองโดยมองว่ามันเป็นสคริปต์ที่วางไว้เพื่อแสดงท่าทีไม่พอใจถึงขั้นต้องยกทีมลาออก หรือขอให้พรรคขับออกโดยใช้ข้อต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีคือเขาเนี่ยอยากจะขอรัฐมนตรีมหาดไทยมาอยากจะขอรัฐมนตรี ทรัพยากรธรรมชาติมาให้ธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีว่าการ มหาดไทยให้ลุงป้อมเป็นรัฐมนตรี และให้โยกอนุพงษ์เนี่ยไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมซะ เพราะถ้าจะสารสร้างพรรคพลังประชารัฐต่อไปต้องทำอย่างนี้ แต่ประยุทธ์ไม่ยอม คือเขายอมหักไม่ยอมงอ ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการขับธรรมนัสธรรมนัสก็ชื่นหัวอกหัวใจมากที่ถูกขับครั้งนี้มันสมใจว่ากูจะได้ไปสักทีไปแข่งกันเลยเมื่อมึงไม่ชอบกับกูกูนักเลงพอเว้ยเฮ้ย <laughs> เอานี่คือนิสัยธรรมนัสนะเป็นลูกผู้ชายตัวจริง และอาจารย์สมชายศรีสุทธิยากรก็มองว่ากลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจ นะย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย นะ ตามที่เป็นข่าวแต่อาจจะอยู่ระหว่างการสร้างราคาให้ตัวเองและมองว่าสส21 คนนี้อาจจะมีอำนาจในการต่อรองสูงขึ้นซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ยากของพลเอกประยุทธ์ที่จะจัดการในเรื่องนี้ประกอบกับพลเอกประยุทธ์เป็นคนยอมหักไม่ยอมงอจะยอมแพ้ในเกมแบบนี้ย่อมไม่มีทางเพราะนาทีนี้ มองว่าร้อยเอกธรรมนัสมีเป้าหมายมากกว่าเพียงการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีซึ่งอาจจะไปถึงขั้นบีบให้พลเอกประยุทธ์ลาออกหรือยุบสภาซึ่งมองว่าการยุบสภาเป็นไปได้ที่สุดหรืออาจจะเรียกได้ว่าต่างคนต่างแค้นเอากันถึงตายไปข้างหนึ่งนี่เป็นข้อความจากอาจารย์สมชายศรีสุทธิยากร ซึ่งมา มีเรื่อง นำไปสู่การขับ พลพรรคของธรรมนัสและร้อยเอกธรรมนัสคือมันเริ่มตั้งแต่ลายหลุดไง ลายของนายสุชาติ ซึ่งมีการเผยแพร่ในฝั่งของคนของธรรมนัสเองก็แค้นที่ครับเรื่องนี้ ท่าทีที่ไม่พอใจถึงขั้นต้องยกทีมลาออกถ้าคุณไม่ลาคุณขับมาเลยเขาก็ขับกันไปแล้ว นะโดยใช้ข้อต่อรองตำแหน่งว่าถ้าคุณไม่ขับผมคุณต้องเอาตำแหน่งมา มหาดไทยต้องให้ลุงป้อมนั่งและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเอามาจากชาติไทยพัฒนามาให้ธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีว่าการเพราะเรามีสสตั้ง21ตัว21คนฉะนั้นการที่พรรคยอมปล่อยสสถึง21คนออกจากพรรคโดยไม่เหนี่ยวรั้ง ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบครับเป็นการวางแผน และคนวางแผนลึกนั่นก็คือใครล่ะ คือใคร ลูกพี่ใหญ่คือใครผมไม่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อการที่ออกมาอยู่พรรคใหม่ไม่ใช่ว่า จะเป็นพรรคของใคร พลเอกประวิตรอยู่เบื้องหลังไหมล่ะเพราะว่าพลเอกวิทย์เทพหัสดินก็คือใครอ่ะเป็นอะไรกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณใกล้ชิดสนิทสนมขนาดไหน นะฉะนั้นฝ่ายประยุทธ์เขาก็มองเรื่องนี้ เมื่อวานผมก็เลยพูดไว้ว่า เขาจะปลดได้ไหม ถ้าเขาเกิดปลดขึ้นมาเพราะว่าประยุทธ์ยอมหักไม่ยอมงอฉะนั้น พี่น้องพี่ใหญ่กับพี่เล็กเนี่ย อาจจะไม่มองหน้ากันหรืออาจจะมองหน้ากันหรืออาจจะแถกันไปแกล้งดีกันไปแกล้งคุยกันไปแต่ลึกๆในใจเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉะนั้นเรื่องนี้มันสลับซับซ้อนครับท่านผู้ชม หนทางที่พลเอกประยุทธ์จะรักษา21เสียง ของกลุ่มคุณธรรมนัสให้เป็นฝ่ายรัฐบาล มันก็ต้องยอม ให้ตำแหน่งเขาสองรัฐมนตรี แล้วว่าการได้ไหมมหาดไทย มนัสธรรมนัส จะได้ไปนั่งกระทรวงทรัพยากรไหม แล้วจะเอา ลูกท็อปไปไหนล่ะ จะเอาลูกท็อปไปไหน ลูกท็อปลูกคุณบรรหารนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการอยู่ เรื่องนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิด อย่าคิดนะครับ อย่าคิดนะครับ ว่ามันจะจบเพราะประยุทธ์ยอมหักไม่ยอมงอ และการที่ออกข่าวมาว่า ทีมของคุณธรรมนัสจะไปเศรษฐกิจไทยกลุ่ม21สสเพราะว่ามันมีเวลาอยู่30วันไง หลายคนบอกเฮ้ยเขาคงไปอยู่เพื่อไทยเพื่อไทยไม่มีตำแหน่ง ไม่มีตำแหน่งว่างเพื่อไทยไม่มีที่ยืนเต็มไปหมดสลอนไปหมดคือพวกมาฝากชีวิตไว้กับคุณทักษิณ พอพรรคดังรีบเข้ากันมากลูกันหมดแต่จะได้สมใจทุกคนไหมล่ะ พอไม่ได้สมใจเดี๋ยวดูเถอะ ลังแตกผึ้งลังแตก ผึ้งลังแตกเคยดูเถอะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นเกมการเมืองที่จะต้องต่อรองกันต่อไปครับ จะต้องต่อรองกันต่อไป เพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้ พี่น้องประชาชนก็หมดหวังเราต้องดูการเมืองใหญ่ต้องดูพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลคือออกมาอย่างนี้ ทุกวันนี้ไม่เคยแก้ปัญหาอะไรเลยครับพี่น้องทั้งหลาย ไม่เคยแก้ปัญหาอะไรเลย ไปดูสิครับ เมื่อก่อนปีใหม่เนี่ย3สถาบันสมาคมธนาคารเอ่ยสภาหอการค้าเอ่ยสภาอุตสาหกรรมเอ่ย ออกมาให้สัมภาษณ์ปีที่แล้วเนี่ย GDP ของเราเนี่ย 0.0% นะครับ 0.0% เอกชนเจ๊งบงหมด คนงานตกงานกว่า40ล้านคนนะครับ เศรษฐกิจสู่ภาวะถดถอยมา2ปีแล้ว แล้วปีนี้2565เราจะหวังอะไรได้ จะหวังอะไรได้ รัฐบาลประสบปัญหาโควิด -19 โควิด 19 เมื่อต้นปีก่อน นะแล้วปีที่แล้วตั้งแต่สิงหาก็เสียหายไปแล้ว 5-6 แสนล้านถึง1ล้านล้าน จนกระทั่งนักวิชาการหลายแห่งสถาบันการศึกษาหลายแห่งอย่างมหาลัยหอการค้าเขาไปสำรวจความคิดเห็นของต่างชาติที่มาลงทุนใน35ประเทศ เชื่อไหมครับท่านผู้ชม 70% 70% เขาบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้ว มันขยายตัวน้อยกว่า 0% น่าตกใจ ผมถึงบอกว่าน่าตกใจแสดงว่าต่ำกว่า 0% มันคืออะไรคือติดลบใช่ไหมล่ะ ติดลบใช่ไหมล่ะจะเห็นภาพที่บาดใจ พ่อแม่ลูกที่ผมเล่าให้ฟังบ่อยๆ พ่อแม่ลูก 3-4 คนนั่งกินปลากระป๋องกระป๋องเดียวก็หุงข้าวกิน นี่มันคืออะไรนี่คือความอดอยากความหิวโหยความไม่มีจะกินแล้วกินกันทั้งครอบครัว ลูกไม่มีโอกาสได้กินนมผมไปเห็นกับตา ลูกไม่มีโอกาสได้กินนมต้องหุงข้าวแบบมีน้ำข้าวแล้วให้มีน้ำข้าวเอาน้ำข้าวผสมเกลือกับผสมน้ำตาลใส่ขวดนมให้ลูกกิน มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไง รัฐบาลกู้มาแล้วแจกก็ไม่ทั่วถึง แจกก็ไม่ทั่วถึง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังหลายครั้งหลายหน ว่าทั้งหลายทั้งปวงนี่มันคือปัญหาถ้าปล่อยประยุทธ์เป็นรัฐบาลต่อไป แน่นอนเศรษฐกิจล้ม เศรษฐกิจล้มกำลังซื้อหดกำลังขายหดจ้างงานหด ธุรกิจเพิ่มราคาสินค้าการขายสินค้าลดลง นะจะขึ้นราคาเพื่อให้เศรษฐกิจอยู่ได้เวลานี้หมูเห็ดเป็ดไก่ขึ้นหมดผักหญ้าขึ้นหมด ขึ้นหมดครับแต่รัฐบาลไม่มีปัญญาที่ไปชะลอไม่มีปัญญาที่จะไปจับนายทุนไม่มีปัญญาที่จะไปดูว่าเฮ้ยมึงกักตุนของไว้ในห้องเย็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับกี่แสนกิโลกักตุนหมูไว้กี่แสนกิโล เพื่อหวังกำไรตรุษจีนซึ่งผมพูดไว้เมื่อวานนี้ สำนักงานสถิติแห่งชาติบอกเยาวชนไทยเนี่ยแนวโน้มจะ ตกงานสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นถึง 70-80% ในรอบ10 ปีที่ผ่านมา ก่อนรัฐประหารปี 2557 โดยนายประยุทธ์ คนไทยเป็นหนี้เท่าไหร่ครับ คนไทยเป็นหนี้ครัวเรือน 60.3% นะท่านผู้ชม สูงสุด มาปีนี้เมื่อปี 2564 และมาปี 2565 คือหนี้เดือนมกราคม หนี้สินครัวเรือนมันพุ่งไปเกิน 90% นะ เรียกว่าสูงที่สุด ของประเทศในระดับเดียวกัน สูงที่สุดในประเทศของระดับเดียวกันนะ แล้ว เราจะทนอยู่กับรัฐบาลอย่างนี้ได้ยังไง หนี้สินครัวเรือนภาวะเศรษฐกิจ ตั้งแต่ปี 2563 ระลอกแรกรัฐบาลจ่ายไปครอบครัวละ 5,000 5,000 5,000 5,000 3 เดือน ปี 2564 ปีที่แล้วโควิดรอบ 3 เมษายนปิดแคมป์คนงานไล่คนงานไปตายที่บ้านกลับไปรักษาที่บ้าน นะปิดโรงงานคนต่างจังหวัดกลับไปตายที่บ้าน นะพอมาฝนแล้งเดือนกันยายน ปลายเดือนกันยาตุลาคมน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วมหนี้คนไทยมโหฬารถึง 90% ของ GDP จนเป็นที่มาของข้าวหอมมะลิกิโลละ6 บาท 7 บาท 5 บาท ปุ๋ยเคมีกระสอบละ950 ถึง 1,000 บาท นะรถเกี่ยวข้าวไร่ละ600น้ำมันดีเซลที่รัฐบาลค้ำประกันกันน่ะ บอกว่าไง บอกว่ายังไงก็ไม่เกิน29 บาทนี่ประยุทธ์พูดแล้ววันนี้ไปแหกตาดูสิครับ มันแพงกว่า29 บาทรัฐบาลปกป้องอะไรประชาชนบ้าง พอนักข่าวอย่างพวกผมไปถามของแพง ของแพง นะแล้วทำไมค่าแรงไม่ขึ้นเขาตอบยังไงครับเขาตอบว่าค่าแรงขึ้นจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย รัฐบาลไม่มีปัญญาหาเงิน ไม่มีปัญญาหาเงิน รัฐบาลอย่างนี้เขาเรียกอะไรไร้ภูมิปัญญาไร้องค์ความรู้ไร้จิตสำนึกไร้ความรับผิดชอบไร้คุณธรรมไร้ความสามารถ โอหังคลั่งอำนาจเอาแถมไปอย่างพฤติกรรมคุยโม้อวดช่อฉนหลอกลวงประชาชนประเมินความรุนแรงผลกระทบของโควิดก็ผิดพลาดอะไรก็ผิดพลาดนี่เป็นคำพูดของฝ่ายค้าน เมื่อการอภิปรายคราวที่แล้ว แล้ววันศุกร์ที่ผ่านมานี่เขายื่นกับสภาแล้วครับ จะขอเปิดอภิปรายอีกครั้งหนึ่งแต่เสียดายที่ไม่มีการลงมติ คราวนี้ไม่ลงมติครับด่าประยุทธ์ฟรีไงแต่ก็ผมก็ชอบใจ พี่น้องก็ฟังกันสนุกสนุกด่าฟรี ด่าฟรีแต่ด่ายังมีเหตุผล มีเหตุผลไม่ใช่ด่าลอยลมเพราะถ้าคุณด่าไม่มีเหตุผลมันก็เข้าตัวคุณนะฝ่ายค้านฉะนั้นคุณจะต้องมีเหตุผล จะต้องมีเหตุผลมีหลักการมีหลักวิชาการ เอาเรื่องจริง มาพูดอย่างรายการข่าวทะลุไมค์ผมเอาเรื่องจริงมาพูด เรื่องจริงๆให้เห็น อย่างเงินที่จะเข้ามากับการท่องเที่ยวเวลานี้เราหมดหวังไปซะแล้ว เป้าหมายปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวมา15ล้านคน ผมพูดแต่แรกแล้วมันยาก ยากคนจีนที่เคยเข้ามาเนี่ยมากที่สุดเพราะคนจีนเนี่ยมี 1,400 ล้านคน แต่ประเทศจีนเนี่ย เขาไม่อนุญาตให้คนจีนออกเที่ยวแล้วจะเอาคนนั้นที่ไหนมาเที่ยว จะเอาคนจีนที่ไหนมาเที่ยวเมืองไทยแต่ก่อนนี้เต็มไปหมดเชียงใหม่ภูเก็ตสมุย เต็มไปหมดพัทยาแต่เวลานี้มีไหมเขาไม่ออกนอกประเทศ เขาไม่ออกนอกประเทศ เพราะปัญหาโควิดในอเมริกาในสภาพยุโรป ยืดเยื้อครับโควิดยืดเยื้อไอโอไมครอนมากันเต็มหมด ก็ทำให้ฝรั่งนี่หายไป 3-4 ล้านคน จะมีนักท่องเที่ยวผมว่า8 ล้านถึงหรือเปล่า รายได้จากการท่องเที่ยวนี่หดแน่ 70% หดแน่ เพราะอะไรหลายอย่างที่รัฐบาลคิดแบบหน่อมแนม ผมเคยติงเรื่องนี้ไว้ว่าคุณคิดได้ยังไงจะเอาคนมาท่องเที่ยว คิดได้ยังไง เมษายนตั้งแต่1 เมษายน 65เขาจะเอาค่าเหยียบแผ่นดิน300แต่ก่อนเนี่ยฝรั่งแห่มาเที่ยวไทย ปีละ30 ล้านคนรัฐบาลไม่เก็บสักบาทหนึ่ง แต่ตอนนี้ฝรั่งมาน้อยแม่งจะเก็บ300โง่จริงๆต่างชาติมาไทยเขาบอกต้องลงทะเบียนอ้าวคราวนี้ต้องลงทะเบียนคราวที่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนเขาบอกกลัวโควิด ต้องลงทะเบียน ต้องจองโรงแรมต้องฉีดวัคซีน2 เข็ม ต้องประกันสุขภาพวงเงิน 50,000 เหรียญต้องจ่ายภาษีสนามบินอีก700นอกจากค่าเหยียบแผ่นดิน ต้องตรวจ RT-PCR ก่อนที่จะมาเนี่ยต้องมีผลการตรวจ RT-PCR พอมาถึงตรวจอีกตรวจอีกกูก็เสียเงินอีก แล้วใครเขาจะมาเหยียบแผ่นดินใครเขาจะมาจ่ายไอ้พวกนี้ นี่คุณพูดแบบไม่ให้เขามาเลย มันถึงบอกว่ามันหน่อมแนมความคิดที่มัน ไม่สามารถที่จะ เป็นความจริงได้เลยนะครับ เป็นความจริงได้เลย มันมีแต่หนี้ท่วมท้น9ล้าน10ล้าน9ล้าน10ล้านไปก่อเพดานหนี้เป็น 70% ของ GDP ขยายเพดานหนี้สาธารณะ70% เปิดช่องให้รัฐบาลกู้เกิน 60% เพื่อสู้กับ โควิดแจกเอาเงินมาแจกประชาชนเพราะมันใกล้เลือกตั้ง นะใกล้เลือกตั้ง แต่ประยุทธ์จะยุบสภาหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่อีกเพราะมันจะมีการประชุมเอเปกหรือจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่ฝ่ายค้านอีกฝ่ายหนึ่งเขาเตรียมแล้วนะครับอย่างที่ผมบอก นะธรรมนัสเคยเป็นเส้นเลือดใหญ่คราวนี้ จะเป็นเส้นเลือดใหญ่ให้อีกซีกหนึ่งคือซีกประชาธิปไตย จะเป็นเส้นเลือดใหญ่เพื่อปั้นอุ๊งอิ๊งเป็นนายก สู้กับประยุทธ์ ผมคาดการณ์อย่างนี้เพราะเขาเจรจากับโทนี่วูดซัมไว้แล้วเจรจากันได้กลายมาเป็นพวกเดียวกันแล้วในขณะนี้และนอกจากนั้น ก็ยังมีหางเครื่องตามมาอีก พิธาลิ้มเจริญรัตน์ก้าวไกลธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสุดารัตน์เกยุรพันธ์เสรีพิสุทธิ์หยุดประยุทธ์คราวนี้ ตามดูกันการเมืองสนุกครับท่านผู้ชม เอา ยังไงก็บอกกล่าวกันหลายท่านที่กังวลใจเรื่องโควิด ไม่มีภูมิต้านทานอะไรดีเท่าภูมิต้านทานธรรมชาติครับผมยืนยันอย่างนี้ ภูมิต้านทานที่เกิดจากวัคซีน ฉีดเข็ม1เข็ม2เข็ม2ไม่กี่เดือนมันก็หายอันตรธานหายไปนั่นคือภูมิต้านทานที่หมดไป แล้วก็จะมาบูสต์เข็ม3เข็ม4เข็ม5ไม่รู้จะไปเอากันกี่เข็ม แต่เลี้ยวมาแพทย์ทางเลือกซึ่งมีหลักฐานยืนยันจากนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ หลายสถาบันผลงานวิจัยถึง 3,000 รายงานนั่นก็คือเบต้ากลูแคนและที่ดีที่สุดก็คือเบต้ากลูแคนที่เขาสกัดจากยีสต์ขนมปัง ของศูนย์สุขภาพเบต้าวันไม่มีวางขายในท้องตลาด สั่งซื้อได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับ หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอผมข้างล่าง นะ add ไลน์เข้ามา เบอร์ที่เป็นไลน์นะครับคือ097 097 226 6697ไอ้ที่หัวเลข66เยอะแหละเอาอันนั้นแหละสอบถามมาได้สั่งซื้อได้ตอนนี้มีโปรพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด กำไรมาก นะกำไรมากและดีที่สุด เพราะว่าเบต้ากลูแคนได้รับการรับรองจากมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยวอชิงตันมหาลัยดุคแคลิฟอร์เนียลุยส์วิลเยอะแยะหมดครับ ในตำราเล่มนี้อย่างผมโชว์ทุกวันเลย เพราะว่ามันมีหลายตำราขี้เกียจเอาอันเนี้ยมาโชว์เพราะว่ามันสมบูรณ์ดีครับมันสมบูรณ์ดีของศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านรวบรวมผลการวิจัยของมหาลัยต่างๆที่ผมเอ่ยมา รวบรวมมา แล้วมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วมาพิมพ์เป็นเล่มเล่มละ580 บาท ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่ายผมก็ไปซื้อมาอ่าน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 หลายเที่ยวอ่านแล้วอ่านอีกเฮ้ยมันดีนี่วะ กินในตัวนี้ มันไปสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมไปในร่างกายฆ่าทิ้งหมดอ่ะ เชื้อราไวรัสปรสิตฆ่าทิ้งหมดเอาไงอ่ะใช่ไหมผมถึงบอกว่ามันดีไง มันดีไม่ใช่มาโฆษณา นะ เบต้ากลูแคนของเบต้าวันเนี่ยมีเครื่องหมายอย.และจะโฆษณาเบต้าวันเนี่ย ผมก็ไปขออนุญาตโฆษณา เขาเรียกคอครับ เราไปขออนุญาตโฆษณาเรียบร้อยฉะนั้นใบอนุญาตโฆษณาก็บอกต้องบอกอะเดี๋ยวพวกสลิ่มมันชอบมาลงเยอะ ใบอนุญาตโฆษณานี่คอนี่ชัดเจนคอ1เลขที่คอ005/59แล้วก็เลขที่คอเนี่ยนะครับ เขาบอกอย่างนี้เบต้าวันเบต้ากลูแคนจากยีสต์จากวิตามิน ซีวิตามิน E โคไอเทนโคเอนไซม์ Q10 คือไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย มันจะให้ออกฤทธิ์ มันต้องรับประทานร่วมกับวิตามินซี แล้ว ขวดนี้มันมีทั้งวิตามินซีมีทั้งโค เอนไซม์มีทั้ง Q10 โอ้โหวิตามินเยอะแยะ คุ้มครับท่านผู้ชม นะหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมบอกอะนะ ก็จัดการ add ไลน์เข้ามาก็แล้วกัน ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับก็คุยกันไปคุยกันมานี่ก็คือ ข่าวลึกๆที่ผมไปล้วงมาได้ หนึ่งจะจริงไม่จริงไม่รู้มันเป็นการข้างหน้าแต่ก็มีการคุยกันในวงการ ว่าเขาจะรวมกลุ่มกัน เสมือนเป็นรัฐบาลเงาแล้วก็โค่นประยุทธ์ตามระบอบประชาธิปไตยนะโค่นแบบประชาธิปไตยไม่เป็นไรไม่ผิดกฎหมาย คือคุณทำดีคุณก็ได้ไปแต่คุณทำไม่ดีคนก็อยากเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เขาก็หันไปเลือกอีกซีกหนึ่ง ก็เป็นปกติธรรมดา เป็นปกติธรรมดาของระบอบประชาธิปไตยจะแบบประยุทธ์หรือจะเป็นประชาธิปไตยเสรีสากลแต่ถ้าอีกฝ่ายนี้เขาชนะการเลือกตั้งแน่นอนเขาแก้รัฐธรรมนูญแน่นอน แก้รัฐธรรมนูญโดยเลือกตั้งสสรเข้ามาแก้ให้มันเป็นประชาธิปไตยแน่นอนครับ ผมรับประกันได้เพราะผมก็จะไปร่วมขบวนการรอให้พรรครวมใจไทยมันเสร็จซะก่อน เวลานี้กำลังไต่ระดับกำลังเริ่มก็คิดว่าเร็วที่สุดนะครับท่านผู้ชม ลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ